โดยหลักทั่วๆไปก็จะต้องพูดได้ว่า สังขารทุกอย่างมันเกิดแล้วดับ เป็นแน่ สังขารทุกอย่างเกิดแล้วดับแน่ และสังขารนานาชนิดที่ประกอบกันขึ้นเป็นร่างกายเป็นชีวิตนี้ มันก็เป็นอย่างนี้ ส่วนนั่นเกิดแล้วก็ดับไปส่วนนี้เกิดแล้วก็ดับไป ส่วนนู้นเกิดแล้วก็ดับไป ขอช่วยดูกันสักหน่อย ถ้าอยากจะ ดูให้กว้างเรียนให้มาก ก็ดู ไปถึงภายนอก เพื่อจะเป็นในความรู้พื้นฐานกันเสียก่อนสักทีหนึ่ง หรืออาจจะสอนให้ลูกเด็กๆดูเป็นดูเห็นแล้วก็เข้าใจข้อนี้ได้ คือเมื่อพูดถึงรูปธาตุ เราก็เอารูปธาตุที่เป็นวัตถุกันจริงๆ แล้วก็เอาให้ถึงที่สุดอย่างเต็มที่ด้วย เช่นว่าโลกนี้ทั้งโลก หรือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวอะไรต่างๆ มันก็เป็นสังขาร มันเกิดขึ้น แล้วก็ต้องดับไป มันไม่เคยมีแล้วมันก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็ดับไป เดี๋ยวนี้พวกเด็กๆก็เรียนวิชาวิทยาศาสตร์เป็นต้น เขาก็รู้ว่าไอ้โลกนี้เมื่อก่อนมันไม่มี มันเพิ่งมีขึ้น เพราะอุบัติเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นว่ามันหลุดกระเด็น ออกมาจากดวงอาทิตย์ส่วนหนึ่งแล้วมันมาเย็นเป็นโลกนี้ หรืออาศัยเหตุอย่างอื่น ทำให้เกิดโลกนี้ขึ้นมา โลกนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนแปลง อยู่ร่อยร้อยอยู่ ไม่เท่าไรมันก็จะต้องดับ ถึงแม้ดวงอาทิตย์ ที่ว่ามีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจอะไรมาก สักวันหนึ่งมันก็จะต้องดับนี่ นี่ส่วนประกอบน้อยๆของไอ้ โลกนี้เช่น คนสัตว์ต้นไม้ก้อนหินก้อนดินก้อนกรวดอะไรต่างๆด้วยดีเถอะ มันมีการเกิดแล้วก็ดับ เป็นกระแสที่ไหลไป แห่งการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นี่เป็นรูปธาตุ ง่ายๆดูได้ด้วยตาธรรมดา สังขารที่เป็นธรรมชาติชนิดนั้นเกิดแล้วก็ดับ ที่ดูสังขารที่มนุษย์มันสร้างขึ้น เช่นบ้านเรือน สิ่งต่างๆอย่างในวัดนี้ก็มีกุฏิ มีศาลามีอะไรต่างๆนานาเป็นสังขารที่มนุษย์ สร้างขึ้น นี่ยิ่งเห็นได้ง่ายคือมันสร้างขึ้นมาเร็วๆแล้วมันก็ดับไปเร็วๆ เร็วกว่าสังขารที่เป็นไปตามธรรมชาติ นี่เห็นได้ว่า รูปธาตุ ที่มันเนื่องกันอยู่กับมนุษย์ที่มนุษย์เข้าไปจัดการปรุงแต่งสร้างสรรค์ขึ้นมา มันก็ยิ่งดับได้ง่ายดับได้เร็ว ทีนี้เมื่อดูไอ้สังขารเหล่านั้น ที่ประกอบกันขึ้นแล้วก็มี ค่าหรือมีคุณสมบัติหรือมีลักษณะ เช่นความสวยความงาม ความเป็นอย่างนั้นความเป็นอย่างนี้ สิ่งเหล่านั้นก็ยังจะต้องดับ เช่นครั้งหนึ่งมีความสวยงามตามที่เรารู้สึก แล้วไม่เท่าไรมันก็หายไป นี่เรียกว่า รูปธาตุ ที่เป็นเพียงรูปอาศัย ที่อาศัยอยู่ที่วัตถุธาตุนั้นๆมันก็มีการเกิดขึ้นและดับไป นี่ลูกเด็กๆก็พอจะมองเห็น ถ้าคนแก่มองไม่เห็น มันก็เป็นบาปเป็นกรรมของคนแก่เหล่านั้นนั่นเอง ไปคิดดูกันเสียใหม่ อย่าให้อายลูกเด็กๆ เอาละเป็นอันว่ารูปธาตุที่เป็นภายนอกนี้ เราจะมองเห็น การเกิดและการดับของมัน และยุติ ไว้เสียชั้นหนึ่งก่อนว่าไอ้ไอ้การดับของมันนั้น มันสำเร็จมาจากนิโรธธาตุ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีอำนาจ เหนือสังขารทั้งปวง ทีนี้ก็มาดูกันที่ อรูปธาตุ ซึ่งเป็นของดูยาก แต่ก็ดูไปจากไอ้สิ่งที่พอจะดูได้ง่ายๆดูกันเสียก่อน เช่นว่าความดีความชั่ว ในความรู้สึกของคนหนึ่งหนึ่ง มันก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีใครชั่วยืนยาว ไม่มีใครดียืนยาว เพราะมันเป็นการเกิดขึ้นและดับไป เกียรติยศชื่อเสียงเหล่านี้ มันก็มีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป บางทีก็เป็นเกียรติยศชื่อเสียงที่หลอกลวง คือไม่จริง เป็นเรื่องปลอมเป็นเรื่องฉ้อฉลโกหกพกลม เหล่านี้มันก็ยิ่งดับได้โดยง่าย และโดยเร็ว ความรู้สึก ที่เป็นสุข ที่พอใจที่หลงไหล กันอย่างไม่ลืมหูลืมตา ความรู้สึกที่เป็นสุขนั่น มันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็ดับ มันก็ทำให้คนต้องนั่งร้องไห้อยู่ ทำให้คนฆ่าตัวตาย อยู่ ทำให้เกิดเรื่องเกิดราว ได้มาก ตามแต่ ที่ว่าจะมันมันจะมาจากอวิชชาในระดับไหน เดี๋ยวนี้คนหนุ่มคนสาว ก็ฆ่าตัวตายกันมาก เหมือนกับเป็นของทำเล่นเล่น ทำไมความสุขที่เขาได้แสวงหานั่น มันไม่ยืนยาวอยู่ได้ มันทำมันทำไมมันจึงเหมือนกับว่า เป็นมายา เหมือนกับพยับแดด ซึ่งมีอยู่ชั่วขณะ นี่ก็เรียกว่าอรูปธาตุ มีลักษณะ ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ในรูปแห่งความสุข ที่หลงไหลกันนักก็เป็นอย่างนั้น แม้ในรูปแห่งความทุกข์ ที่ไม่มีใครชอบ มีแต่คนเกลียดมันก็ยังเป็นอย่างนั้น ความสุขและความทุกข์เหล่านี้ มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แม้สิ่งที่สมมติกันว่าเป็นความดีเป็นความชั่ว มันก็เป็นอย่างนั้น แม้แต่สิ่งที่บัญญัติเรียกกันว่าบุญว่ากุศลก็ดูให้ดีเถอะ มันก็ล้วนแต่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ในฐานะที่เป็นโลกียธรรมบ้าง ในฐานะที่เป็นสังขาร หรือสังขตธรรมบ้าง มันก็เกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปมันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น เมื่อเหตุปัจจัยมันยังมีอยู่มันก็เกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป เหตุปัจจัยนั่นเองมันก็มีการเกิดขึ้น แล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัยของปัจจัยนั้นๆอีกชั้นหนึ่ง เพราะว่าสิ่งทั้งหลายมีปัจจัยปรุงแต่งซับซ้อนกันอยู่เป็นหลายหลายชั้น มันจึงยิ่งจะมีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ตามความมากของปัจจัย ที่ปรุงแต่งซ้อนๆกันอยู่